วันนี้กลับไปที่บอมเบย์เบอร์มาที่ เอ็กไซต์ไทยโพสต์พาดหัวใหญ่สุดๆเรื่องของอาคารบอมเบย์เบอร์มาลุงตู่เอาจริงแล้วนะคะลุงตู่บอกว่า คือเรื่องนี้ มันขึ้นกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพราะว่าป่าไม้จังหวัดแพร่เนี่ยไปรื้ออาคารนี้ โดยอ้างว่าสภาพฐานรากของอาคารมันเสื่อมจึงต้องรื้อและเดี๋ยวสร้างขึ้นมาใหม่ และมันไปเกี่ยวข้องกับป่าไม้ทำไมเพราะว่าประวัติศาสตร์ของบอมเบย์เบอร์มาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการค้าไม้ตั้งแต่ในอดีตกาลตั้งแต่สมัยยุครัชกาลที่ห้าแล้วนะคะ ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็เลยมีการมองว่าอ้าวมันเป็นบริษัทเกี่ยวกับการค้าไม้เรื่องเกี่ยวกับป่าไม้ขึ้นตรงกับป่าไม้ขึ้นตรงกับกรมอุทยานกรมเอ่อกรมอุทยานขึ้นตรงกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แต่ เป็นอาคารเก่าแก่กว่าร้อยปีขึ้นไปอย่าลืมนะคะอาคารไหน ตรงไหนมันเก่าแก่กว่าร้อยปีขึ้นไปเนี่ยต้องแจ้งกรมศิลปากรเข้ามาดูนะว่าเข้าข่ายเป็นโบราณสถานได้หรือเปล่านะคะไม่ว่าจะเป็นอาคารอะไรก็ตามแต่นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขาต้องให้ความรู้กันตรงนี้นี่อาคารบอมเบย์เบอร์มาเนี่ยมันอายุเกือบร้อยสามสิบปีแล้วอะอายุเกือบร้อยสามสิบปีแล้วบ้างก็บอกว่าร้อยสามสิบเอ็ดปีบ้างก็บอกว่าร้อยยี่สิบแปดปีบ้างก็บอกว่าร้อยยี่สิบเจ็ดปีเบ็ดเสร็จก็ประมาณสักร้อยสามสิบปีประมาณนี้ก็แล้วกันอาคารบอมเบย์เบอร์มาเนี่ยมันมีประวัติศาสตร์นะมันมีประวัติศาสตร์อ่ะเดี๋ยวไปดูประวัติศาสตร์ของบอมเบย์เบอร์มาก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยอ่านข่าวว่าลุงตู่เขาพูดถึงตรงนี้ยังไง อย่างนี้นะคะ อาคารบอมเบย์เบอร์มาอ่ะดูหน้าตาอีกครั้งหนึ่ง ดูหน้าตาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่ถูกรื้อหน้าตาเป็นแบบนี้นะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขาบอมเบย์เบอร์มาเป็นอาคารเหมือนเรือนไม้สีเขียวโบราณในยุคสมัยรัชกาลที่ห้าน่ะ นะ อาคารบอมเบย์เบอร์มาอย่างน้อยอายุอย่างต่ำหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปีอย่างต่ำ เป็นอาคารประวัติศาสตร์ในการทำไม้ของบริษัทต่างชาติยุคล่าอาณานิคมเนี่ย อังกฤษไปได้อินเดียเป็นเมืองขึ้นอังกฤษไปได้พม่าเป็นเมืองขึ้น แต่บ้านเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร เพราะว่ารัชกาลที่ห้าทรงพระปรีชาสามารถสร้างสัมพันธไมตรีกับ กษัตริย์ยุโรปเรียกว่าเกือบทุกประเทศเลยเดินสายประพาสยุโรปหนักมากนะคะบ้านเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใคร ดังนั้นบ้านเราเปิดพื้นที่ให้ยุโรปเนี่ยมาทำการค้าการขายได้การทำการค้าการขายป่าไม้ ตั้งแต่ร้อยสามสิบปีก่อนเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่ ทำไมต้องเป็นจังหวัดแพร่เพราะว่าจังหวัดแพร่เป็นจังหวัดที่มีป่าไม้เยอะมีน้ำแม่น้ำยมหรือไงเนี่ยแหละเอาเวลาเขาการค้าการขายไม้เนี่ยเขาก็ล่องเป็นซุงไปตามน้ำไหลไปตามน้ำล่องไปประมาณอย่างนั้นนะคะ อาคารบอมเบย์เบอร์มาถือเป็นแลนด์มาร์คแลนด์มาร์คก็คือจุดเด่นสำคัญของจังหวัดแพร่เลยทีเดียว อาคารนี้เสมือนเป็นตัวขายตัวขายหนึ่งก็คือตัว ว่าใครไปจังหวัดแพร่นะไปชมอาคารบอมเบย์เบอร์มาเนี่ยมันเป็นจุดขายให้คนเนี่ยสนใจอยากมาเที่ยวอยากมาชมสัมผัสกันได้ อาคารบอมเบย์เบอร์มาเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดแพร่ และจังหวัดแพร่เป็นดินแดนแห่งไม้สักทองคุณภาพดีที่สุดของโลก ดังนั้นการทุบอาคารบอมเบย์เบอร์มาเป็นอาคารบริษัทบอมเบย์เบอร์มาที่มีการทำธุรกิจการค้าเมื่อร้อยกว่าปีก่อนเนี่ย มันเหมือนเป็นการทุบประวัติศาสตร์เป็นการทุบประวัติศาสตร์ของจังหวัดแพร่ ดังนั้นป่าไม้จังหวัดแพร่มาทุบอาคารบอมเบย์เบอร์มา ชาวบ้านชาวช่องก็เลยไม่พอใจ คุณทุบก็ไม่ว่าทำไมคุณไม่ปรึกษากรมศิลปากรดูแลโบราณสถานก่อน ทำไมคุณไม่ทำประชาพิจารณ์ทำไมคุณไม่ทำเวิร์กช็อปถามคนในพื้นที่ทำไมคุณไม่ถามประชาชนก่อนทำไมคุณไม่ถามเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับอาคารโบราณสถานในพื้นที่จังหวัดแพร่ก่อน อย่างนี้ไม่เห็นหัวคนอื่นนี่อยากทุบก็ทุบนี่และทุบแล้วนะโอ้โหไม่เหลืออะไรเป็นเศษซาก และมาอ้างว่าจะสร้างให้เหมือนเดิมเนี่ยมันจะเป็นไปได้เหรอ ดังนั้นปมนี้นะคะทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชออกมายืนยันแล้วว่าเขาจำเป็นต้องทุบอาคารนี้เพราะไอ้ฐานรากมันเสื่อม ฐานรากเสื่อมก็ต้องทุบทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวก่อสร้างขึ้นมาให้เหมือนเดิมแต่ชาวบ้านในพื้นที่และคนรักประวัติศาสตร์จังหวัดแพร่บอกว่าไม่จริง ช่างในอดีตการร้อยกว่าปีก่อนกับช่างปัจจุบันเนี่ยสถาปัตยกรรมมันแตกต่างกันไปแล้ว ดังนั้นยังไงยังไงก็สร้างได้ไม่เหมือนเดิม แล้วก็เป็นประเด็นพิพาทกันมาเรื่อยๆเสียงวิจารณ์กันมาเรื่อยๆกระทั่งล่าสุดอย่างที่บอกนะคะว่าลุงตู่ได้พูดถึงเรื่องอาคารบอมเบย์เบอร์มาลงหน้าหนึ่ง เอ็กไซต์ไทยโพสต์พาดหัวใหญ่สุดๆ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะบอกว่า อาคารบอมเบย์เบอร์มา ได้รับอนุญาตให้ทำสัมปทานป่าไม้จังหวัดแพร่เมื่อร้อยกว่าปีก่อน ซึ่ง กลไกในการบริหารนั้นมีหลายระดับ วันนี้รัฐมนตรีเจ้ากระทรวงก็คือคุณวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยลงไปแก้ปัญหาในพื้นที่แล้วก็ชี้แจงแล้วว่าทำไมต้องทุบแล้วก็ยืนยันว่าจะสร้างกลับมาให้เหมือนเดิม ดังนั้นลุงตู่บอกว่าขอยืนยันทุกอย่างสร้างกลับมาเหมือนเดิม และลงโทษคนที่ทำผิด เพราะฉะนั้นการจะรื้ออะไรต้องมีแบบแปลนว่ารื้อแล้วจะต้องทำยังไงจะสร้างอย่างไร ซึ่งถ้าไม่อนุมัติจะไปทำการรื้อก่อนไม่ได้ เรื่องนี้มันมีความผิดเกิดขึ้นที่มีการรื้อแล้วก็ไม่ถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงต้องมีการสอบสวน ต้องมีการสอบสวนแล้วก็ทางเจ้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ได้มีการชี้แจงมาแล้ว ประเด็นก็คือมันมีคุณค่าทางใจของคนจังหวัดแพร่ มันมีประวัติศาสตร์มีประวัติศาสตร์อยู่ในตัวของอาคารบอมเบย์เบอร์มา มีเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องการศึกษาข้อมูลโบราณสถาน แล้วก็ ถ้ารื้อทิ้งทั้งหมดมันก็คงไม่ใช่แล้ว เมื่อรื้อทิ้งสร้างขึ้นใหม่ก็ต้องทำให้ดีขึ้น ทำให้ดีขึ้นหมายถึงว่า ต้องทำทุกอย่างที่มันแย่อยู่ก่อนหน้านั้นให้มันดีซ่อมแซมทุกอย่างให้มันดีแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมที่สุด และต้องเป็นไปอย่างโปร่งใสมากที่สุดนะคะลุงตู่พูดอย่างนี้ นั่นแหละค่ะคือไม่ใช่บอกว่าสร้างแล้วแล้วมันล้มคืนลงมาอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ดังนั้น เรื่องจะยากหรือง่ายอยู่ที่ผู้ปฏิบัติจะทำอย่างไรให้เกิดความโปร่งใส ในการรื้อแล้วก็สร้างอาคารบอมเบย์เบอร์มาขึ้นมาใหม่ ลุงตู่บอกว่า ฟื้น ฟื้นบ้านไม้ทุกอย่างต้องให้เหมือนเดิมคือสร้างขึ้นมาแล้วต้องเหมือนเดิม เพื่อชาวบ้านจะได้รู้สึกดีและที่สำคัญเมื่อสร้างขึ้นมาเหมือนเดิมแล้วต้องแข็งแรงกว่าเดิมดีกว่าเดิมคุณค่าประวัติศาสตร์ต้องไม่พร่องไปยังคงต้องมีอยู่นะฮะอันนี้ลุงตู่พูดถึงเรื่องนี้ ขณะเดียวกันนายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมด้วยนางการเปรมปรีชิตานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เมื่อวานนี้ ลงพื้นที่ไปดูโครงการซ่อมแซมอาคาร อาคารบอมเบย์เบอร์มาที่รื้อทิ้งไปแล้ว ตอนนี้กรมศิลปากรส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาสำรวจแล้วรังวัดขนาดตัวอาคารแล้วแล้วก็ร่างแบบเทียบกับภาพถ่ายต่างๆเพื่อฟื้นฟูอาคารกลับคืนมาแล้ว ซึ่งเรื่องนี้อธิบดีกรมอุทยานบอกว่า ผมลงลงพื้นที่ ลงพื้นที่เพื่อสร้างอาคารขึ้นมาใหม่จะไม่ขอพูดถึงอดีตเพราะถูกรื้อไปแล้วจะสร้างขึ้นมาใหม่ ถ้าพูดถึงแต่อดีตเรื่องมันก็ไม่จบ ดังนั้นตอนนี้คิดว่าทำอย่างไรในการสร้างขึ้นมาให้มันเหมือนเดิมที่สุดและให้สวยกว่าเดิมให้ได้ สถานที่อย่างนี้คือความสวยงามมันเป็นสวนสาธารณะ มันเป็นสวนรุกขชาติป่าไม้ในเมือง ดังนั้นสวนรุกขชาติป่าไม้ในเมืองก็ต้องเป็นหน้าที่กรมอุทยานดูแลในเรื่องนี้ แต่เมื่อเป็นอาคารโบราณก็ต้องร่วมกับกรมศิลปากรในการออกแบบ ซึ่งออกแบบเหมือนเดิมและให้ดีกว่าเดิม การดำเนินทุกอย่างผ่านการประชาพิจารณ์มีการส่วนร่วมของทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานจังหวัดภาคีเครือข่ายและก็ท้องถิ่น ยืนยันว่าการรื้ออาคารบอมเบย์เบอร์มาครั้งนี้เป็นบทเรียนยิ่งใหญ่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช แล้วก็ขอยืนยันว่าตรงนี้กรมอุทยานจะเข้ามาดูแลอย่างใกล้ชิดจะเร่งรัดในการสร้างอย่างดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดแต่ไม่รู้ว่าจะเสร็จกี่วันแต่ทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าเกิดปัญหาอะไรก็จะพยายามแก้ไขให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าไม้สักที่ถูกรื้อไปเนี่ยมันเสียหายหรือว่าสูญหายมีการลักลอบเอาออกไปนั้น อันนี้กำลังติดตามทุกข้อมูลแล้วก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ที่รื้อรื้อรื้อลงมายังเป็นตัวไม้ไม้อยู่นะยังไม่ได้มีการทำลายทิ้งดังนั้นตัวไม้ไม้เหล่านี้ที่เป็นไม้สักยังคงอยู่ไม่มีใครลักลอบเอาไปขายก็ขอยืนยันตรงนี้และกรมอุทยานก็จะเป็นเจ้าภาพตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ในพื้นที่นี้เพื่อที่จะ ร่วมเป็นกรรมการหารือ หาคนผิดที่มีการรื้ออาคารนี้ และก็หารือในการรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบเพื่อหาตัวคนผิดอย่างแท้จริง ร่วมกับปปช.และก็สตง.ในพื้นที่ด้วยนะคะ ด้านนายวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมบอกว่า ตอนนี้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมาแล้ว และก็เรื่องราวที่จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างบูรณะอาคาร ทุกอย่าง ก็จะดูแลดีที่สุดไม้ถูกคัดแยกออกมาไม้เดิมยังคงอยู่ กระทรวงจะเป็นคนดูแลเองหากประชาชนพบว่ามีการนำไม้นี้ไปขายให้รีบแจ้งเบาะแสกระทรวงจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะคะ นี่คือเรื่องราวของอาคารบอมเบย์เบอร์มา ก็บอมเบย์เบอร์มาหนึ่งร้อยสามสิบปีก่อนโดยประมาณ ยังคงเป็นบทเรียนที่สำคัญในยุคปัจจุบันนี้เป็นอาคารตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอ้โหหกรัชสมัยแล้วนะคะอาคารบอมเบย์เบอร์มา อ่ะนะก็เป็นอะไรที่บอกว่าไม่ได้แหละต้องทุกอย่างต้องเหมือนเดิมอ่ะในพื้นที่เรียกร้องกันแบบนี้นะอ่ะก็ว่ากันไปนะจ๊ะเรื่องของบอมเบย์เบอร์มา